สินเชื่อเงินด่วน เจริญทรัพย์ 168 กู้ง่ายอนุมัติไวไม่ต้องมีบุคคลค้ำประกัน เอกสาร ไม่ยุ่งยากถ้าเข้าเงื่อนไข อนุมัติรับเงินภายใน 3 ชั่วโมง กู้ง่ายกว่า ของธนาคารนะครับ ดอกเบี้ย ลดต้น ลดดอก ไม่เช็คแบล็คลิสต์บูโร ไม่หักค่าบริการใดๆทั้งสิ้น เป็นสินเชื่อเกี่ยวกับ ธุรกิจส่วนตัว นะครับผู้รับเหมาอย่างเช่นโรงงานบริษัทห้างหุ้นส่วนจำกัด ยกตัวอย่างเช่นช่างผู้รับเหมาก็ต้องมีสัญญาว่าจ้าง <coughs> กรณีเป็นสัญญาการจ้างงาน เอกสารการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาภงน90ใบหักหน้าที่จ่าย50ทวิ ถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้า ก็ต้องมีบิลซื้อขายสัญญาเช่าร้าน รูปถ่ายหน้าร้านสถานประกอบการ สำเนาทะเบียนการค้าใบเสร็จค่าน้ำค่าไฟบิลสั่งของ ถ้าขายของออนไลน์ก็ต้องมีรูปถ่ายหน้าร้านทางอินเทอร์เน็ตสำเนาใบเสร็จรับเงิน ใบหักหน้าที่จ่าย50ทวิเอกสารการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาภงด90ไม่รับพนักงาน ข้าราชการ รัฐวิสาหกิจไม่สามารถกู้สินเชื่อนี้ได้นะครับ ซึ่งสินเชื่อนี้เป็นของบริษัท เจริญทรัพย์ 168 สามารถตรวจสอบและสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมไปที่เพจของเขาเลยนะครับชื่อว่าบริษัทเจริญทรัพย์168จำกัดหรือว่าปรึกษาทางไลน์ หรือว่าเว็บไซต์หรือว่าเบอร์โทรนะครับแต่ก่อนอื่นผมก็ต้องขอออกตัวไว้ก่อนว่า <coughs> การจะยื่นกู้ขอสินเชื่อนั้น ต้องไปยื่นกู้ที่สาขาของเขาเท่านั้นนะครับจะไม่มีแบบสมัครแบบทางออนไลน์ในเพจ ใน Facebook นะครับเพราะว่ามิจฉาชีพ มักจะปลอมแปลงมาในรูปแบบของเพจปลอม หลอกให้เราทำสัญญามีค่าโอนจองมีค่ามัดจำต่างๆนานาอันนั้นคือมิจฉาชีพนะครับโปรด ระมัดระวังให้ดี ซึ่งสินเชื่อนี้ มีทั้งผ่อนระยะสั้น ระยะยาวนะครับผ่อนจ่ายเป็น รายเดือน ถ้าสนใจสินเชื่ออย่างอื่นอย่างเช่น แอปกู้เงินหรือว่าสินเชื่อส่วนบุคคลสินเชื่อของธนาคารสินเชื่อเกี่ยวกับรถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ก็เข้าไปในดูในช่องผมได้นะครับซึ่งผมทำคลิปไว้ประมาณ200กว่าคลิปเพื่อเป็นแนวทางเพื่อเข้าเงื่อนไข จะได้ไม่ต้องไปหยิบไปยืมเพื่อนหรือว่าญาติพี่น้องนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม